สนับสนุนโดย ใหม่โอเล่ลูกอมสอดไส้นมรสนมกล้วยเกาหลี และรสนมถั่วแดงมัทฉะผสมคอลลาเจนด้วย
Breaking Now 21 นาฬิกาอยู่กับผมทัชธรวงศ์วานิชครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติช่วยชาวสวนยางไร่ละ 1,000 บาท โดยที่ไม่เกิน 15,000 บาทครับ ด้านนายกรัฐมนตรีกำชับว่าจะต้องจ่ายเงินให้ถึงมือเกษตรกรโดยตรง พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายยางหรือว่ากนย.เสนอเงินอุดหนุนช่วยเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา 1,000 บาทต่อไร่และไม่เกิน 15,000 บาท พร้อมทั้งมาตรการในการดึงราคายางพาราให้ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งนายกรัฐมนตรีครับได้กำชับว่าจะต้องจ่ายเงินให้ถึงมือเกษตรกรโดยตรง ชาวอินโดนีเซียครับได้มองว่าประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศนั้นเข้าถึงประชาชนแตกต่างจากผู้นำประเทศคนก่อนๆครับ ชาวอินโดนีเซียคนหนึ่งเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่านายโจโกวิโดโดหรือโจโกวีประธานาธิบดีคนใหม่เป็นผู้นำที่เข้าถึงประชาชนทำให้ประชาชนสามารถสื่อสารกับผู้นำได้โดยตรงซึ่งต่างจากผู้นำประเทศคนก่อนๆและเป็นผู้นำคนแรกที่ไม่ได้มาจากแวดวงการเมืองหรือการทหารนอกจากนี้ครับยังเชื่อด้วยว่านายโจโกวีจะทำตามข้อเรียกร้องของประชาชนขณะที่ชนชั้นแรงงานคาดหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือมากขึ้นจากรัฐบาลชุดใหม่ทั้งนี้ครับภารกิจอันดับแรกของผู้นำคนใหม่ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจและลดการอุดหนุนราคาเชื้อเพลิง และนี่เป็นทั้งหมดของ Breaking Now ในวันนี้ครับ